หาดี
เอาแล้วนะครับก็ สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผมนะครับ Tsukungcastgam วันนี้ก็จะมา
และพูด
cast เกม
ผม คิว ไอ คิว ผมกำลังตัดต้นไม้อยู่
Minecraft
เฮ้ยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
กับ น้องผมนะครับ ไอ คิว น้องผมนะครับไอ
สวัสดีครับ
คิว ครับ
เฮ้ยพี่ติว
เรียนอยู่อนุบาลอยู่เลยทำไม
เฮ้ยเราเจอกันแล้วนี่อยู่ข้างล่างเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ย
เออ
เนี่ยอยู่ข้างบน
นะ
เนี่ยกำลังปลูกนี่กำลังปลูกจะปลูกต้นไม้อยู่เนี่ยเดี๋ยวไปหาน้ำก่อนนะ
เดี๋ยวไม่ต้องไปหาเดี๋ยวไปสร้างบ้านกัน
ได้เลยสร้างบ้านแบบเกมนะเดี๋ยวไป
เดี๋ยวก็ไปหาที่สร้างบ้านก่อนนะครับ
พี่ติวไปฆ่าพี่ติวไปฆ่างัว
ต้องหาที่ต้อง
ต้อง
คิวคิวพี่ติวรีบไปแล้วคิวอยู่ตรงไหนพี่ติวอยู่ไหนเอ้ยพี่ติว
ต้องไปหาที่สร้างบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับตัดคลิป
เอื้อ เอื้อ
ตีงัว โอ้ยงัวเยอะๆตีตีตี
เฮ้ยคิวเจอวัวแล้ว
ได้ได้หนังเยอะแน่
เอื้อไอ้วัวเอ้ย
ตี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 
ฉันคือศัตรู
งั้นเดี๋ยวตัดคลิปตอนตีงัวเสร็จเลยนะครับ ไปหาบ้านด้วย
ตั้ง
เอาละครับก็หาที่สร้างบ้านยังไม่เจอก็จะสร้างบ้านใต้ดินกันเลย
เดี๋ยวไปหาตัดต้นไม้ก่อนเร็ว
นี่เดี๋ยวพี่จะสร้างบ้านใต้ดินแล้ว พี่ไม่ตัดแล้วต้องม้วนต้นไม้อ่ะ
เดี๋ยวเราเอาเดี๋ยวพวกเราเอาค้ามาเต็มเต็มก่อน
คิวสร้างบ้านตรงไหนอ่ะเดี๋ยวพี่จะสร้างบ้านใต้ดิน
เดี๋ยวคิวคิวว่าจะสร้างบ้านกับพี่ติวด้วยคิวอยู่กลุ่มพี่ติวเพราะว่า
ไม่อยู่คนละบ้านกัน
อ๋อ
แบบอยู่คนละห้องกันอ่ะ
เดี๋ยว พี่ติวอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
ข้างหลังเหรอ ข้างหลังไม่ข้างหลังติว
โอเค มา อยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่อยู่ข้างล่างเนี่ยอยู่ข้างล่างสุดเลย
ตับทีพี
ไอ้ติวจะสร้างบ้านตรง
เฮ้ยเฮ้ยติว เฮ้ยช่วยขุดออกมา
ไม่ต้อง
เดี๋ยวหาที่คราฟก่อน
คิวหาที่สร้างเอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวคราฟกันนะครับครับตัวเองก่อน
งั้นเดี๋ยวจะไป
เดี๋ยว
ตัดคลิปไปหาที่ขุดกันเลยนะครับ ท่านผู้ชม นี่คือ สว่างสุดแล้วนะ นี่คือ ทานทาน
พี่ติวคิวมีไม้หยุดเต็มตัวเลย
นี่ฐานครับฐานหินครับฐาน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 หิน
พี่ติวคิวมีไม้หยุดเต็มตัวเลย
เออครับครับครับเอาละครับก็มาอย่างนี้แหละ
เฮ้ยถุย
นะ เดี๋ยวสร้างไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่บ้านผมนะมันเป็นฟาร์มเดี๋ยวผมสร้างฟาร์มก่อน นี่ครับท่านผู้ชมแล้วผมก็ได้สร้างท็อตเรียบร้อยแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยวรอด้วยพี่ติวพี่ติวไฟไหม้อยู่ด้วยกันนะ
เดี๋ยวพี่เอาให้
คิวคิวกำลังขุดที่กว้างอยู่นะพี่ติว
อ่า
นี่คิวกำลังขุดตรงนี้อยู่นะ กำลังขุดที่กว้างตรงนี้ก่อน
โอเค
นี่กว้างๆตรงเนี้ยตรงเนี้ยในในในตรงเนี้ย
อ่าครับครับ
เดี๋ยวติวหาไปเรื่อยนะ
ปิดปิดปิด
อูได้ยินสิบห้าแล้ว
แข่งครับแข่ง
อุ้ยอุ้ยยี่สิบอันแล้วไปเลย
แข่ง แข่งแข่ง้
โอ ยมืดแล้วเรา
มืดแล้วเหรอ
เออมืดแล้ว
ผมขอปรับปลอดภัยก่อนนะเดี๋ยวตาย
ปิดปิดนี่ก่อนคิวสเต็ปเร็ว ช่วยด้วย
ขออะไรนะครับถ้าเป็นหลอดนิดนึง
คิว คิวปิดอยู่เอือ พี่ติวใครก็ได้ช่วยด้วย คิวอยู่ในนี้ เออน่าจะอยู่นะน่าจะปลอดภัยนะ ต้องหาคิวสเตปนี่ได้ พี่ติวอย่ามาเจอกันห้องนะเดี๋ยวคิวขุดไปหาพี่ติวเอง
ไม่ต้องคุยมาหาพี่ก็ได้
เดี๋ยวคิวไปหาพี่ติวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไฟกัน
ไม่เป็นไรครับ ใช่แล้วก็ เจออีกแล้วครับท่านผู้ชม
อึ๊บเฮ้ยอึ๊บไม่ได้ขุดเลย อึ๊บ อึ๊บ
ตายเยอะมากเลยครับ
อึ๊บ พี่ติวเห็นชื่อคิวไหมอ่ะ คิวขุดไปสี่สิบแปดแล้ว
อืม
คิวขุดไปเรื่อยๆสี่สิบแปดเฮ้ยพี่ติว
เฮ้ยคิว
ทำไมพี่ติวเฮ้ยพี่ติวพี่ติวช่วยด้วย
มานี่ได้ไง
คิวมาแล้วพี่ติว
อ่ะอ่ะคิวหลบ
เดี๋ยวแป๊บนึงไปไปละ
ไหน คิว โอ้คิวขุดแบบนี้เลยเหรอ
เออ
นี่บ้านคิวใช่ไหม
ใช่บ้านคิว แล้วพี่ติวขอไฟหน่อยเฮ้ยขอบใจนะพี่ติว
อ่ะนี่
ขอบใจนะพี่ติวเดี๋ยวคิวก็สร้างไฟก่อน
โอเคนี่ก็คือบ้านของน้อง เอ้ยแล้วใครปิดแล้วใครปิดบ้านพี่เนี่ย
ไม่รู้
อ๋อนี่พี่เจอแล้ว
ใครปิดบ้านพี่ติวอ่ะ
ตอนนี้ก็ไม่มีเอกฉันท์นะครับ ว่า อ๋อเจ็บ
อะไร
พี่ติวทำไมไอคิวมันสร้างอย่างนั้นนะ
คิวสร้างคิวสร้างนี่คิวเก็บของ
นี่ครับก็คือบ้านสองคนเลยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเอาออกไหมเนี่ยเก็บเลยโอ้โหโคตรสวยเราโอ้โห โอ้โหเราเราตายแน่เรา เฮ้ยเฮ้ย
นี่ก็บ้านของน้องนะ
เฮ้ย
ฮะ
น้องสร้างบ้านปิดประตูเงียบเลย
ติว พี่ติวคิวคิวขอไปนี่ก่อนนะ
คิวมาบ้านพี่ก็ได้มาละ
เอาพี่ติวเราบ้านพี่ติวอะ
บ้านพี่ก็อยู่นี่
นี่บ้านของใครอ่ะ
บ้านพี่ติวบ้านกันสองคนนะ
เอออยู่ติดกันเลย
พี่ติวอยู่ไหนอะ
อย่างนี้
คิวไปนี่แล้วคิวมาอยู่ตรงไหนอะอยู่บ้านตัวเอง
นี่บ้านของน้องของพี่
ขึ้นมาเลยขึ้นมาบนก้อนหินนะขึ้นมาเลย
มันขึ้นไปไม่ได้อะ
ขึ้นได้
ขึ้นมาขึ้นขึ้นติว ตุย
นี่
พี่ติวคิวขอปิดประตูหน่อยนะ
ประตูสามบาน นี่
โอ้พี่ติวทำได้ไงอ่ะอ๋อพี่ติวฉลาดอ่ะคิวชอบคิวชอบพี่ติวอ่ะพี่ติวสร้างบ้านให้เสร็จก่อนนะ
อ๋อครับครับ
ปึ๊บเดี๋ยว
พี่ดูฉลามไหม
เดี๋ยวคิวขอไปสร้างประตูก่อนนะ
นี่เอาละ
เฮ้ยพี่ติวพี่ติวแบ่งพี่ติว
ชุบ แล้วเดี๋ยวก็ไปตัดไม้ก่อน
เฮ้ย
โอเค ก็สร้างดาบไปด้วย
พี่ติว
ดาบหิน โอเค ไป
พี่ติวคิวขอโทษนะคิวไม่มีไม้อ่ะอืม
เดี๋ยวพี่ไปขุดมาให้
อืมพี่ติวอยู่คิวไปหาพี่ติวนะ
ไม่ต้องพี่ปิดประตูแล้ว
พี่ติวคิวเอาดาบไหนนะเอาดาบหินอีนี่เป็นไงมาแล้วสร้างเฮ้ยสร้างที่ขุดหินน่ะที่ขุดอะที่สร้างอะ
พี่ติวตกไม้สวยจังเลยอ่ะพี่อะชอบ
พี่ติวเขาไม่ทำนะเราสร้างบ้านกันอยู่นะพี่อย่ากวนนะ
ใช่
ตัดคลิปแป๊บเอาละครับก็ตอนนี้ก็สร้างบ้านได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมก็ลืมอัดคลิปมาขุดเหมืองเลยบ้านก็ไม่สวยเท่าไหร่หรอก
ไป
เริ่มจากบ้านน้องผมก่อนเลยเนี่ยครับก็ไม่สวยเท่าไหร่หรอกน้องผมเพิ่งอนุบาลสอง
是是
ต่อไปก็บ้านของผมเอง
是
เนี่ยครับ
是我是说
คุณทำอะไร
ผมผมกำลังเอาหินนะครับอย่าอย่าครับผมผมกลัว
你是
อ๋ออ๋อพี่ให้
ขอบใจนะปึ๊บปึ๊บเอารีบรีบโอเคเอาคิวเอาไปสร้างกันละเดี๋ยวคิวลงน้ำไปก่อน
วันนี้ก็อัดคลิปพอแค่วันนี้ดีไหม
พี่ติวเอาเอาเลสพี่ติวเอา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 ไอ้นั่นไม้อยู่ไหนเอาไม้อยู่หกหกอันอีก
我先我如果。
ตุยไม้
ก็หกอันเจอฐานแล้วเจอฐานแล้วเย่
นี่คิวคือดักไฟแล้ว
เออโอ้ยเหล็กมาแล้วครับผม
อีเฮ้ย
เจอเหล็กแล้วเจอเหล็กแล้วครับ part แรกก็เจอแล้วอันนี้ผมไม่ได้โปรแต่อย่างใดเลยนะครับ
พี่ติว คิวขอไอ้นั่นหนึ่งของอันหน่อยนะไอ้ไฟน่ะ
ไอ้ไฟอะไรอ่ะ
นี่ไงที่ขอพี่ติวอ่ะของที่พี่ติวอ่ะ
เดี๋ยวผมขอคุณให้เสร็จก่อนนะครับ ไอพี่อย่าเล่น
อืม
นี่ครับก็ได้เหล็กมาแล้ว นี่เล
พี่ติวไม่แบ่งเด็กเหร้อ
ยเย ได้มาตั้งหกอันเย่ เย่ เออเอา เดี๋ยวพ่อด่าเดี๋ยวพ่อด่าไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวพ่อด่าโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พี่ติว
เย้ได้มาแล้วนี่ สำหรับคลิปนี้ ก็ต้อง ลาไปอีกแล้ว ไปต่อที่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
พี่เจือ
สลาเฮโย